เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงใกล้เทศกาลในช่วงเทศกาลปีใหม่และใกล้วันปีใหม่นี้ผม เอฟ ซี ชม นะครับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกที่ เอฟ ซี รู้จักและคุ้นเคยกันดีแต่ว่าสุดนิยมมากๆนะครับ และเป็นการปิดท้ายเบรกแรกของเช้าวันนี้นะครับเช้าที่เป็นมงคลก่อนเทศกาลปีใหม่นะครับวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้ นั่นคือเหรียญนะครับ สิบ บาทสองสีกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่สิบสามนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเหรียญนี้ผมขออนุญาตให้ชมแบบขยายนะครับด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าฉลองพระองค์สูตรนะครับในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์นะครับครั้งที่สิบสามนะครับจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าส่วนของพระบรมรูปนั้นอยู่ชิดกับเส้นขอบตรงไส้เหรียญด้านในนะครับพลิกไปให้ชมตรงขอบ นอกมีฟันเฟืองทีสลับเรียบแบบเหรียญสิบ บาทปกติทั่วไปนะครับแต่งดงามเข้มขลังมากๆให้ชมด้านหลังที่สำคัญเป็นโฟกัสจุดอีกหนึ่งจุดคือตานะครับสัญลักษณ์กีฬาเอเชียนเกม ครั้งที่สิบสามนะครับเอเชียนเกมส์แบงคอกนะครับ นะครับแล้วก็ มีจารึกข้อความประเทศไทย หกถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ มีนะครับพศเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ แปดสิบเอ่อ เก้าสิบแปด นะครับหนึ่งเก้าเก้าแปดนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นรายการที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ สัญลักษณ์ตามที่เห็นเหรียญรายการนี้นิยมตลอดกาลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ